สวัสดีครับผม materia วันนี้เรามาต่อกันใน Terraria Calamity Mod เป็น part ที่ 8 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหวดบอสตัวใหม่กัน แต่ว่าก่อนอื่นเลย มีน้องๆที่เล่นตามกันมาหลายคนนะครับ ถามว่าพี่ฟาร์มกันยังไงให้ได้เป็นแพลทินัมนะครับ easy สุดๆ ได้เลย งั้นเดี๋ยววันนี้จะมาฟาร์มเงินให้ดูนะครับว่าแพลทินัมนี่มันหาแบบ easy easy ยังไง ก่อนอื่นเลย แนะนำว่าให้ใช้เทคนิคการตบบอสนะครับ เราจะจัดการเจ้า Desert Skirt ของเรียกค่อนข้างง่ายนะครับ มีพวกทราย เขา Charger แคคตัสแล้วก็ปะการังเนาะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ หลังจากที่เราจัดการไปตัวหนึ่ง มันก็จะ drop คืนมาเรื่อยๆเนาะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหวดมันแบบสดๆเลยนะครับ รับรองว่าโป้งเดียวนี้ได้เป็นแพลตินัมเลยทีเดียว อ๋อจะว่าไปเจ้า Short Sword อันนี้ค่อนข้าง work นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ฟาร์มไปนิดหน่อยแล้ว เพื่อเอามา craft ธนูเนาะ เจ้าธนูอันนี้ค่า op ค่อนข้างแพงนะครับ เจ้า Lunarian Bow อันนี้นี่เปลืองสุดๆอ่ะ โอเค มา บอสตัวนี้มีข้อดียังไง เราสามารถที่จะเรียกพร้อมกันได้หลายๆตัวเลยนะครับ จัดมา 6 ตัวต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง หมดไปหมดไป โอ้โห easy คัดค่า เพราะว่าเจ้า Short Sword อันนี้จะทำงานเมื่อเลือดบอสต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการระเบิดเนาะ แน่นอนว่าแป๊บเดียวนี่ตัวแตกเรียบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอสก็ตาม โอ้โห มันฝัง ถุงมันฝัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจะเจาะลงไปแบบนุ่มนวล จะว่าไปว่าจะเคลียร์หลายทีแล้วนะไอ้เจ้าตรงเนี้ยเกะกะเหลือเกิน โอเค เจาะลงไป เยี่ยม ขวา ไม่ถึง ชึบ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแปะคืนก่อนนะครับ จะได้ไม่วุ่นวายเนาะ พยายามรักษาทัศนียภาพเดิมเอาไว้ แล้วก็นิดนึง ชึบ แปะให้หมด แปะให้หมด โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ได้ครบ6ถุงนะครับ กลับกันเลยดีกว่า โอ้โห เห็นแล้วหมั่นไส้ เห็นแล้วหมั่นไส้ หยอดเข้าไป1เม็ด หยอดเข้าไป1เม็ด หยอดเข้าไป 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 แล้วก็นี่เลย test damage test damage ระเบิด ระเบิด ระเบิดไป ระเบิด ระเบิด โอเค เราอยากได้เจลนะครับ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะได้ใช้แน่นอน โอเค ก็เรื่อยเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงกันก่อน เก็บเงินกันดีกว่า เงิน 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 เก็บไปให้หมด ตอนนี้ในตัวเราไม่มีเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า6ถุงจะได้ตังค์สักเท่าไหร่เนาะ ขาย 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 ขายในพวกเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เราจะขายทุกสรรพสิ่งเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ แต่ว่า20เลยนะ20 silver เลยนะ โอเค ขายไป ขายไป มา ถึงเวลาเปิดของมอส 1 2 3 4 5 6 เอาให้ตกเต็มพื้นเลยนะครับ ได้มาแล้ว77ทอง โดยที่ยังไม่ได้ขายของเลยเนาะ ต่อไปเราจะขายเหลือไว้แค่ปักกรัง เอาไว้เรียกต่อเนาะ ขาย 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 ขายให้หมด ขายให้เรียบ อย่าให้เหลือ ฟาดให้ไป โอเค เอานี่ด้วยชึบอ่ะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้มา1แพลตินัมกับ 6 ทองแบบ easy easy เนาะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ได้มาแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราจะมา craft ของเพื่อไปบวกกับบอสเนาะ มีอะไรไม่ใช้ นี่เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ชึบปะการังมีเป็นร้อย ก่อนเลย เราจะมา craft ดาบก่อนเพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วเราลืมนะครับ เจ้าดาบจากใน jungle โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไป craft เป็น Caustic Edge เนาะ ต่อไป อ๋อ ใช่เลย เราจะต้อง craft ลูกธนูเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ธนูอันนี้นะครับเพื่อสู้กับบอสเนาะ มาดูข้อดีข้อเสียมันด้วย ซึ่งข้อดีนี่บอกเลยว่าสุดๆนะครับ part ที่แล้วรีบจัดก็เลยไม่ได้ test ให้ดูเนาะ ตัดไปสัก2 stack ก็น่าจะเหลือเฟือแล้ว เก็บตังค์นิดนึงดีกว่า ชึบ โอเคสำหรับธนูเจ้า Lunarian Bow อันนี้นะครับ ถ้าเรายิงด้วยลูกธนูอะไรก็ตาม อย่างเช่นอันนี้เป็นธนูไม้เนาะ ยิงไปแบบตรงๆ มันก็จะไหลแบบช้าๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรายิงเป็นแนวระนาบเอียงนิดนึง มันก็จะชิ่งออกไปแล้วก็โจมตีแบบว่าสุดๆเลยนะครับ กลางอากาศอะกลางอากาศอะข้างบนข้างล่างใช้ได้หมดนะ แล้วก็มันสามารถวิ่งตามพื้นได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีอะคือชอบเลยอะเห็นแล้วรักเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องใช้ลูกธนูที่ดี ในเมื่อธนูไม้มันก็พอแล้วนะครับ ลูกธนูไม้มัน damage 5เนาะ แต่ถ้าเป็น Frostburn มันจะ damage 9นะครับ และลูกธนูที่ดีที่สุดที่ craft ได้ตอนนี้ ก็จะเป็นลูกธนู Unholy แต่ว่าของเรามีจำกัดนะครับ เราจะ craft ไปสัก 100 ดอกก็น่าจะพอแล้ว เหลือ 9 อันเหรอ เอาอีกสัก 20 โอเค ได้มา 120 ดอกนะครับ ถึงแม้ว่ามันเป็นลูกธนูธรรมดาก็จริง แต่ว่า base damage มัน 5 นะครับ อันนี้มัน 9 อันนี้มัน 12 โอ้โห แรงกว่ากันเยอะเลย ตามด้วยนี่เลย ถ้าเราใช้เป็นลูกธนูแบบอื่น มันก็ยังชิ่งเหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัติมันจะไม่เสียไปเนาะ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ โอเค น่าจะ อ๋อ ลืม potion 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 สำหรับ potion นะครับ เราตกปลามาเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ เราจะ craft มาเป็นยา endurance เพื่อลด damage ที่ได้รับเนาะ 10% จัดไปสัก 6 ขวด ตามด้วยยาเพิ่ม damage 6 ขวดเช่นเดียวกัน น่าจะโอเคแล้วเนาะ คิดว่าของน่าจะครบแล้วนะครับ เอาไงดีเราไปเลยไหมมา ไปลุยกันเลยดีกว่า ให้ครบครบครบเช็คชัวร์เช็คชัวร์อ่ะไป เดี๋ยวลืมเช็คก่อนเพื่อความชัวร์ว่าขาด อ๋อโอ้โหใช่เลย เมื่อกี้เรา quick ไปนะครับ Deathweed มันก็เลยหายไปเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอา Deathweed ขึ้นมาก่อน 5 อัน โอเค ยาเพิ่มแสงไม่น่าจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าเป็นกลางวันอยู่เนาะ น่าจะ easy easy อยู่แล้ว สำหรับบอสนะครับ ที่เรียกมันจะสามารถ craft ได้หลังจากที่เราจัดการมันไปแล้วอย่างน้อย1ตัวหนักหน่วงไหมล่ะ ต้องมาเดินหาเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน จะว่าไปเราจะใช้อะไรหวดดีเนี่ย ตอนนี้ของเราค่อนข้างดีนะครับ มา craft นี่ก่อน Caustic Edge กันก่อน ชึบ โอ้โห เพิ่มแสงเลยครับ เพิ่มแสงเลยครับ เพื่อความสว่างไสว มา craft กันเลย เราจะต้อง craft ที่แท่นบูชาเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะใช้ดาบ jungle ลาวา1ถังแล้วก็ Deathweed 5เรียบร้อย ขอลองหน่อย เป็นไงวะ ไม่มีเอฟเฟกต์อ๋อมีนี่ไงทำให้ป่วยนะครับทำให้ sick เนาะ โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันช้าและใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ลองหน่อยลองหน่อย มานี่มานี่มานี่ขอลองหน่อย ป่วยคืออะไรอะ อะไรคือป่วยวะ ซ้อทีนึง จึ๊บ เหมือน burn นะครับ แต่ว่า burn เบามากอะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะ เนาะ โอเค งั้นเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป off ค่อยมาว่ากันอีกทีว่า work หรือเปล่า เรามาตามหาที่เรียกบอสกันดีกว่านะครับ buff ยาสำหรับที่เรียกบอสเหรอ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ part ที่แล้วก็เจอนะครับ ต้องอาศัยดูนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันสุ่มเกิด โอเค เราจะ เอายาที่ทำให้ยิงแรงขึ้นออกเนาะ แต่ว่าเอาออกไม่ได้ลืมสำหรับ buff ที่ทำให้เราโจมตีแรงขึ้น แต่ว่าลดเกราะไม่สามารถที่จะคลิกขวาเอาออกได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะหายไปเองตามเวลาเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เรียกบอสอยู่ไหนเลยทีนี้ เอานี่ดีกว่า เปิด map ด้วยความสว่างไสวจัดไป ชึบฮึบฮึบฮึบ ไหนว่าไหนว่า โอ้โหอย่ามาอยู่ลึกแถวนี้สิ ถ้าอยู่ลึกค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าบอสเป็นยังไงบ้าง แต่ได้ข่าวว่ามันมี2ร่างนะครับ ค่อนข้างโหดเอาเรื่อง โหดแบบสุดๆ โหดแบบฝุดๆเลยใช่ไหม แต่ว่าของเต็มขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าดูไม่ผิดเลยรู้สึกว่าธนูนี้น่าจะเป็นธนูที่แรงที่สุด ก่อนจะเข้า hard mode แล้วนะครับ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่ที่เรียกบอสมันอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีเลยแฮะ part ที่แล้วเราเจอนะครับ ถือว่าโชคดีสุดๆ ไหนว่าไหนว่า กินยา battle ได้ไหม เพื่อเพิ่มอัตราการเกิดของ monster นะครับ น่าจะช่วยได้ และถ้าเราไม่เจอ เดี๋ยวเราจะซัดตะเกียงเพิ่ม ให้มัน easy ขัดค่า อยู่ไหมอยู่ไหมฮัลโหล world ได้เดี๋ยวจะเพิ่มอัตราการเกิดด้วยนี่เลย แปะเข้าไป ชึบชึบ ชึบทีนี้แหละ โอกาสเกิดสูงสุดๆนะครับ เอาให้เห็น monster ด้วยดีกว่ามาโอ้โห อุตส่าห์กด buff ยาไปแล้วมันเปลืองนะเนี่ยรู้ไหมพวกเอ๋ยชึบชึบชึบอัดให้หมด คราวนี้เราจะเห็นแน่นอนถ้ามันเกิดนะครับ เพราะว่าเราอัดยาแบบว่า full system เต็มที่ โอเค ในที่สุดมันก็เกิดนะครับเดินเล่นอยู่สักพักใหญ่ๆกว่ามันจะเกิดเนาะ มา เราจะจิ้มมันให้มันระเบิดไปเลย buff ยาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยาจะหมดแล้วเหรอ50 วินะครับ อ่ะเรายอมสละยาทิ้งไปเลยเนาะ แล้วก็กด buff ใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาทิมทิมทิมคราวนี้พอเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ 1,000 มันก็จะระเบิดเนาะ โอ้ระเบิดแรงอ่ะโอ้โหระเบิดแรงมากเลยโอ้ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นพวกเอ้ยเจอได้เจอได้เอาปืนปะล่ะเฮ้ยธนูดีกว่า เปลี่ยนลูกธนูก่อนชึบชึบโอเคทีนี้แหละมาดูกันนะครับว่าบอสมันโหดเหรอเฮ้ยไม่เห็นโหดเลยโอ้โหเยอะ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 มีเมฆออกมาด้วย นี่ร่างหนึ่งเลยครับเท่าที่รู้สึกว่ามันจะมีสองร่างใช่ไหม ออกมาออกมาร่างสองร่างสองหน่อย ร่างสองแค่นี้เหรอเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับโอ้โหแค่นี้เอง easy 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 คัดค่า easy คัดค่าเอ้าจบแล้วเหรอโอ้โห what the โอ้โหขู่กันซะเยอะบอกว่าโหดฝุดฝุดโหดฝุดฝุดได้แค่นี้เองเหรอ โอเคเรียบร้อยนะครับจัดการบอสด้วยความ easy แบบสุดๆ easy กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเคได้ของมาแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรากลับกันก่อนไหม ลงไปลงไปชึบ กลับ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  banner เหรอ ไม่เอาอะทิ้งทิ้งทิ้งชึบชึบ ตอนนี้เรายังไม่สามารถ craft ที่เรียกได้นะครับยังไงก็ต้องเปิด1ถุงก่อนเนาะเปิดไปเลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไอเทมที่ใช้เรียกบอสก็คือไอเจ้าชิ้นนี้เองนะครับเป็น True Shadow Scale ไอเทมชิ้นนี้หลังจากที่เราจัดการบอสสักตัวหนึ่งก็จะฟาร์มได้เรื่อยๆเนาะไอเทมเรียกบอสชื่อว่าทีราโทมาใช้เนื้อเน่า9สเกล5แล้วก็แร่2บาทนะครับบัตรมูลก็มาทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ฟาร์มให้ครบสักเท่าไหร่ดี 6-7 ตัวละกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองอะไรกันสักนิดหนึ่งนะครับ จะว่าไปเจ้าบอสตัวหนอนมันเรียกได้6ตัวพร้อมกันเนาะงั้นเดี๋ยวตัวนี้เรามาลองกันว่าถ้าเรียก6ตัวพร้อมกันมันจะออกมาหรือเปล่านะครับทีราโทมา โอเคตอนนี้ได้สูงสุดแค่6อันเนาะเพราะว่ามีเจ้าสเกลจำกัดนะครับมา นี่มานี่มานี่หาที่หาที่ตรงนี้แหละขอแบบบึ้มบั้ม โอเคลุยบัฟยาก่อนมา1 2โอ้ยออกจริงด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห6ตัว6ตัวมาพร้อมกันดิมาพร้อมเอามันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนวะ อ๋อมันเกิดตามจุดโอ้โหแบบนี้ก็ไม่ต่างจากตัวเดียวสิ แบบนี้ไม่ค่อยต่างจากตัวเดียวนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองว่าถ้าไม่ใช่ธนูอันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเอาอาวุธทั่วไปอย่างเช่นปืนพวกนี้ล่ะ ยิงเข้าไหม ก็พอได้นะครับยิงเข้าอยู่แต่เสียเวลานิดนึงเนาะ ก็ยังพอได้ยังพอได้โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะโอ้โหเดี๋ยวมันยิงยับเลยมันยิงยับเลยแต่ไม่แรงมากนะครับเราโดนไม่เจ็บเท่าไหร่อ่ะถือว่าคันๆพอคันๆ แต่ใช้เวลาเยอะนะ ใช้เวลาเยอะต่างจากธนูเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มหนืดเริ่มหนืดแล้วถ้าเป็นเวทล่ะเวทบึ้มบั้มบึ้มบั้มเข้าไป บึ้มบั้มเข้าไป ลดน้อยอ่ะโอ้โหลดไม่ทันใจวัยรุ่นเลยงั้นก็เอาเวทยัดหน้ามัน รัวๆไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป ก็ยังถือว่าลดช้าอยู่นะครับแล้วมีดล่ะ ตอนนี้เลือดมันเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วเนาะมันน่าจะตูมตามนะครับ เกาะเข้าไป เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้ มีดใช้ได้ ไม่ใช่มีดสิ ดาบสั้น short sword short sword short sword โอเค ร่างสองร่างสองมีอะไรเล่นอีก มีอะไร Cutting ไง Cutting Edge มา เอาหน่อย โอ้ยอย่าออกจาก biome ไม่รู้ออกจาก biome มันจะหนีหรือเปล่านะครับ ร่างสองเหรอ damage ก็แรงอยู่นะ Cutting Edge นี่ดีกว่า ครึ่งหลอดแล้วใช่ไหมครึ่งหลอดแล้วใช่ไหมครึ่งหลอดแล้วใช่ไหมไอ้เรียบร้อย หมดดี หมดดี หมดจงไปดี โอเค สรุปว่าธนูเรามันค่อนข้างแรงเวอร์ไปหน่อยนะครับ ก็สมแล้วที่เป็นธนูที่แรงที่สุดก่อนเข้า hard mode เนาะ ก็เลยจัดการได้ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใช้อาวุธอย่างอื่นเนี่ยมันก็ใช้เวลาเอาเรื่องนะ โดนยื้อเยอะๆอาจจะมีสิทธิ์บ้องเท่ง โอ้ NPC หวัดดีพวก เอ้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน โอเค แค่นี้ก็ไขข้อข้องใจเรียบร้อยนะครับ สรุปว่าธนูเรานี่มันแรงฝุดๆ เหลือบอสอีก 1 2 3 4 5 โอเคเหลืออีก 5 ตัวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ฟาร์มครบเลยดีกว่านะครับ มาเจอกันต่อกันเลยพวกนี่เลยธนูเลยธนูธนูต่อมาล่ะ โอ้โห easy ครับค่ะ จัดการบอสเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 6 ถุงเนาะ มาเปิดกันเลยดีกว่า เอาแบบทีเดียวเลยไหมรวดเดียวยาวๆนะครับ เอาแบบว่าคลิกรัวๆ โอ้โห ของนี่แทบเต็มตัวเลยทีเดียว มาเคลียร์ของกันก่อนว่ามีอะไรไม่ซ้ำบ้างนะครับ อันแรกเลยเป็นดาบก่อนละกัน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว of unhappy เหรอ ไม่เอาสิพวกไม่ unhappy โอเค อันแรกเป็นดาบ อันที่ 2 เป็นมีด อันที่ 3 เป็น staff อันที่ 4 เป็น thrower นะครับ ครบยังว่า และนี่คือ staff staff มี 2 อันเหรอ อ๋อมี staff 2แบบนะครับ มา ที่เหลือขายทิ้งไป ขาย มีหมวกด้วยนะ โอ้โห หน้าตาแบบนี้ใครจะไปใส่เอาเก็บไว้ก่อนละกัน ขายขายขายเครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับ เอาเก็บไว้อันนึงแล้วกันเนาะ โอเค แล้วมาเช็คว่าครบหรือเปล่านะครับ ครบไหมครบไหม อันแรกเป็นดาบมีแล้ว อันที่ 2 มีแล้ว อันที่ 3 Dung staff มีแล้ว อันที่ 4 เป็น เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยว 1 2 3 4 อันที่ 4 ไม่มีนะครับ อ๋อ มันจะต้องใช้ Dark Lance อันนี้เราจะต้องไป dungeon ปราสาทก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอากุญแจไปเปิดกล่องใต้ดินนะครับ กล่องไม่ใช่ใต้ดินสิ กล่องใต้โลกเลยเนาะ โอเค อันต่อไปมีดมีแล้ว อันต่อไป Night Ray อ๋อ อันนี้จะต้องลงปราสาทเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อหา magic missile ต่อไปเป็น item เอาไว้เขวี้ยงใช่ไหม Rod Ball อันนี้ไม่สนนะครับ ไม่เอาไม่ครับ ไม่อยากได้ ต่อไปเช็ดเลนเหรอ มียังว่าเช็ดเลน อันไหน ยังไม่มีนะครับยังไม่มีโอเคอันนี้เป็น Shadow Drop อันสุดท้าย Shadow Drop โอเคสิ่งที่เราขาดไปแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับเป็น Chest Rain เนาะรีบไป craft กันเลยดีกว่าใช้ของนิดเดียวเนื้อเน่าโอ้โหเนื้อเน่านี่มีเกือบร้อยมีกระดังเรียกบอสออกมาตบได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับอันนี้นี่ easy มากๆสำหรับวิธีเรียกบอสฆ่าบอสเสร็จได้ของคืนครบเลยสามารถฟาร์มเงินได้สบายๆเนาะได้มา2แพลตินัมนะครับโอ้โหบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาครับเพิ่มก่อน ขาดเจ้าอันไหนเอ่ยเป็นเลนเนาะชึบ โอเคนับยอดนับตลอดนับให้ครบ1 2 3 4 5 6มี6อัน1 2 3 4 5 6โอเคครบเรียบร้อยนะครับกลับบ้านกันดีกว่า เคลียร์ของเคลียร์ของอะไรไม่ใช้ก็ขายไปเดี๋ยวค่อยมา off ทีเดียวเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเริ่มจากอันนี้ซ้ำซ้ำโอเคขาย มาดูกันทีละอย่างเลยเริ่มจากดาบ Perfect Dark ก่อน ความสามารถพิเศษ ไม่มีนะครับเป็นดาบทั่วไปเอ๊ะเดี๋ยวเอาทำไมมันบอกไม่มีความสามารถพิเศษล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเมื่อโจมตีมันจะมีเมล็ดอะไรสักอย่างออกมานะครับแล้วมันก็จะทำการระเบิดเนาะอ๋อแต่ว่าในข้อมูลดาบมันไม่มีบอกเนาะน่าสนน่าสนโอเคเดี๋ยวได้ลองงั้นต้องมาออฟให้ดีที่สุดนะครับไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเงินเรานี่โอ้โหมีเป็นโกดังเงินตอนนี้ มีควิกไป6แพลตินัมถือว่าร่ำรวยเงินทองโอเคอันต่อไปเป็นพวก เชสโทเวอร์นะครับอันนี้ต้องลองแล้วแหละใช้อะไรวะมีโอกาส 33% ที่จะไม่ใช้เจลแน่นอนชัดเจนใช้เจลเป็นเครื่องขับเคลื่อน น่าสนนะครับน่าสนก็เป็นเครื่องพ่นทั่วไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเอามา off แล้วลองกันต่อไปเอาเป็น Dunk Staff อันนี้ อ๋อ summon เหรอ โอ้โห summon ตัวบักเอฟเลยท่าทางน่าสนใจนะครับเรียก summon พวก creeper มาช่วยเราสู้ ได้เลยได้เลยน่าจะใช้แทนอันเก่านะครับอันเก่านี่ damage 14 เท่ากันถ้าเอามา off ดีๆนี่ทะลุหลอดแน่นอนต่อไป อันนี้มีด ตามชื่อเลยนะครับมีดดูดเลือดเหรอ น่าสนน่าสนมีเหยื่อปะขอเหยื่อหน่อยเราต้องเลือดลดได้สิได้เลย อ่ะข้ามไปก่อนแล้วกันต่อไปจะเป็น staff นะครับเป็น Chet Rain Staff เมื่อเราใช้งานมันจะเรียกเมฆออกมานะครับเป็นเมฆฝนด้วยนะเป็น Storm Cloud นี่เลย โอ้เดี๋ยวเอา summon ออกก่อนโอ้โหมันโจมตียับเลย ไหนไหนไหนหาเหยื่อหน่อยหาเหยื่อหน่อยเหยื่อเป็นมดเนี่ยตัวนี้แล้วกันชึบ มันก็เป็นเหมือนเมฆฝนทั่วไปเนาะ เรียกได้อ๋อเรียกได้2อันปะโทตกใจนึกว่าเรียกได้3อันมันจะเยอะเกิน โอเคอันสุดท้ายเป็น Shadow Drop Summon Dark Aura เหรอ โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห นี่มันอะไรกันนี่ นี่มันสายเวท โอ้โห สุดยอด โอ้โห โซอิมบา เอฟเฟกต์นี่ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเอาเรื่องถึงกัดกระตุกกันเลยทีเดียว โอ้ น่าสน น่าสน โอเค เรียบร้อยเรา test ไปหมดแล้วนะครับ มาดูอุปกรณ์เสริมของโหมด Expert กันดีกว่า มันจะเพิ่ม damage 1-25% เมื่อเลือด drop เหรอ เมื่อสุขภาพ drop มันคืออะไร คือเลือดเราลดใช่ไหม หรือว่าในช่วงเวลาที่มีหัวใจตกพื้นอันนี้ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ใจ มันจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อเลือด drop เช่นเดียวกันเนาะ 1-10% อันสุดท้ายเมื่อเราโดนโจมตี มันจะมีฝนตกลงมา เอาลองสิครับลอง นี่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 มาโดนหน่อยโดนหน่อย ขอกระแทกหน้าหน่อย เออ เอาไม่ โอ้โห หลบเฉย อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ออกมาไอ้นี่เอง คล้ายๆกับคาถาเวทนะครับ คล้ายๆกันเลยเนาะ แต่ว่าไม่ต้องร่าย โอเค น่าสนใจนะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อนค่อยว่ากัน ต่อไปมีอะไรอีกไหม น่าจะครบเลยใช่ไหมอ๋อ มีดดูดเลือด มาลองดูลองดู ดูดเลือด โอ้โห ดูดน้อยไปไหมเนี่ย ดูดน้อยอ่ะ อ๋อ มีขึ้นบอกอยู่นะครับ มีขึ้นบอกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บขอแบบว่าดูดจะๆได้ไหมทำไมมันขึ้นน้อยเหลือเกิน โอ้โห มันต้องเยอะกว่านี้สิพวก โดนที20 มันดูดทีละหนึ่ง ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าน่าจะเอาไป craft ต่อได้ มาเช็คกันดีกว่าว่ามีอะไร craft ต่อได้บ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลย ไม่มี ข้ามไป ข้าม Expert ไม่น่าจะต่อได้นะ Tower ข้าม ดาบ ข้าม โอเคเยี่ยม ไม่มีอะไรครับต่อได้เลยนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้างั้นก็เดี๋ยว op ของก่อนแล้วก็ โอ้ลืมมีดลืมมีด อ๋อ มีดต่อได้เหรอ มีดต่อได้ โอเค เราใช้มีดสปอร์รวมกับที่เราใช้อยู่นะครับ เป็นมีดที่จิ้มแล้วระเบิดเนาะ แล้วก็มีดที่เราได้มีดดูดเลือด รวมกับอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่มีนะครับ มารวมกันจะกลายเป็นมีด Night Stabber เหรอ โอ้ยน่าสนน่ะ น่าสน น่าสน โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ op ของก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเนาะ โอ้โห บึ้มบั่ม ต่อไปเราไปที่ไหนดี ไปลง dungeon ปราสาทไหม ไปลง dungeon ปราสาทกันดีกว่านะครับ จะได้ op ของ จะได้หาของต่อเป็นนี่เลย ไอ้เจ้าหอก โอ้โห หน้าตามันเอาเรื่องอะหน้าตามันเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาหา Dark Lance กันดีกว่า งั้นก็เป้าหมายต่อไป กุญแจม่วง แล้วก็ต่อด้วย Dark Lance ต่อไปเดี๋ยวเรามาหวดบอสกันสักนิดนึงดีกว่า มีน้องๆบอกกันก็มา ว่าเจ้าบอสลูกตา มัน drop ดาบด้วยนะครับ มาลุยเลย จะว่าไปถ้าเป็นบอสเวอร์ชันเก่าไม่สามารถที่จะเรียกรัวๆได้เหมือนใน mod Calamity นะครับต้องมานั่งฟาร์มทีละตัว เอา summon ไปก่อนเลย จะว่าไปคาถาอันใหม่ของเราแตกต่างจากเดิม คันธาที่เราได้จากในแร่ Hellstone damage จะสูงกว่านะครับอยู่ที่ 38 เนาะ อันที่เราได้มาใหม่อยู่ที่ 27 เอง แต่ว่ามันแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าสำหรับคาถา Hellstone ถ้าเรากดค้างไว้มันจะค่อยยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเป็นอันใหม่ที่เราได้มานะครับ โอ้โหรัวยับรัวยับ โอ้โห กระตุกกระตุก ถึงขั้นกระตุกกันเลยทีเดียว ถึงขั้นกระตุกเลยนะครับ ค่อนข้างรัวกว่า ก็แล้วแต่ชอบละกัน แต่แนะนำเป็นแบบ Hellstone ก็ดีนะครับ จะได้ไม่กินเครื่องเยอะเนาะ โอเค มา รีบเชือดเลยดีกว่า drop มาพวก drop มา อย่าลีลาพวก drop มาเดี๋ยวนี้เลยนะ เรารู้แล้วพวกว่านายมีดาบ มีน้องๆแจ้งมา ว่ามีดาบ เอาดาบมา มามามาขึ้นมาขึ้นมา ดื้อไง ดื้อ ดื้อ ดื้อเหรอ เรียบร้อย โอเค drop แล้วนะครับ easy easy มา ดาบชื่อว่า Teardrop Cleaver นะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสถานะ cry เหรอ ลองให้เศร้าโศกเสียใจ หาเหยื่อได้ไหม โอเค เอาไว้โอกาสหน้า เรามาลุยกับบอสตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ ด้วยความรวดเร็ว ตัวนี้ขอเพลงไหม ขอเพลงหน่อย music เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี่แบบว่ากะจะจบสวยไง อยากจะเอามีดสั้น มีดน้อย ดาบ short sword ไปจิ้ม มันจิ้มแล้วไม่ติดสถานะระเบิดนะครับ โอ้โห วืดเลยทีเดียว ถึงกับต้องถอยมายิงเลยทีเดียว โอเค วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าลง dungeon ไปมันน่าจะไม่ทัน งั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสนะ โอ้ลืมเดี๋ยว มันต้องเปิดถุง โอ้โห ยังไม่ได้เปิด2ถุง ชึบ ชึบ ได้ของประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ